ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา ยู เอส เอ นะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนจ้า มาเจอกับช่อง Poona ยู เอส เอ กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ปูนาก็ มาทักมาทายกันฮักซึ่งเป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ช่วง อ่า สายๆหน่อยนะคะ มื้อนี้ป้าปูนาจะฮะจะพาไปช้อปปิ้งนะคะก่อนจะไปช้อปปิ้งมาแวะบ้านหลานสะใภ้ก่อนนะคะโอ้โห พี่น้องมาเบิ่งมะเขือเทศเมื่อวานหลานสะใภ้เก็บมะเขือเทศไปฝาก ได้ว่ามัน สามสี่ กิโลพี่น้องนี่เก็บไปไอ้เกือบเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังมีลูกแบบว่าลูกดงลูกดิบมันอยู่พี่น้องมะเขือโซมะเขือส้มมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่พี่น้องลูกบักใหญ่ เบิ่งพุ่นน่ะ ลูกใหญ่อีหลีพี่น้อง แล้วก็ออกเปรี้ยวเปรี้ยวนี่พี่น้องนี่นี่นี่ลูกบักใหญ่หนึ่งโอ้ยดกคักดกแน่นางอัน นางปลูกมะเขือเทศแล้วก็เอาอัน ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องนางปลูกอัน คอกไก่นางเลี้ยงไก่ไว้นางก็เอาขี้ไก่มาใส่พี่น้องโอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย จะมันมันมักขี้ไก่เด้อพวกพวกอันพืชผัก นี่นี่นี่เบิ่งนี่นางเก็บไปบักหลายหนึ่งเมื่อวานนี่ ยังมีอีกอยู่พี่น้องนี่มันกำลังขึ้นมาเต็ม อันต้นมะเขือโทษมะเขือเทศนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้อง จะมันมันงามคักงามแน่ยังว่าโอ้ยมันถือปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง พุ่นน่ะหน่วยมัน ลากซากอยู่ อันซ้อนหน่วยมันหน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่แน่โอ้ยอีพ่ออีแม่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไก่อ้วนอ้วน ไก่อัน หลานสะใภ้ซื้อมาเมื่อสามเดือนที่แล้วพี่น้องตัวนี้น้อยเบิ่งตัวสามเดือนมันโตบักใหญ่หนึ่ง กระตึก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  เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพูดน่ะเอ้ย กระตึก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  กระตึกกระตึก เดี๋ยวปูนาจะไปซื้อมาเลี้ยงคือกันพี่น้องไว้หลังบ้าน เอ้ยได้บรรยากาศเมืองไทยค่ะไก่ไก่ขัน อีกอีก Come on. Hello, come on. Come on here. Come on here, come on here, come on here. Come on, hello. Come on here.
ไก่อายพี่น้อง ไก่อาย ไก่บ่กล้าออกมา มันฮ้อน ฮ้อนแฮงไก่แล้วบ่ค่อยอยากออก เอ้ย เสียงไก่ขันพี่น้องว่ามันบรรยากาศเมืองไทยเอาโลด อันมื้อนี้ฮ้อนพี่น้อง แปดสิบห้าองศาพี่น้อง องศาฟาเรนไฮต์ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ อันสามีเพิ่นก็พาหลานๆสิไปตีกอล์ฟกันมื้อส่วนป้าปูนากับหลานๆทางฝ่ายผู้หญิงเราก็จะไปช้อปปิ้งกันค่ะพี่น้อง ช่วงนี้รอหลานสะใภ้เพิ่นเอาหลานชายไปฝากไว้กับย่าเพราะว่าหลานชายบ่อยากไปช้อปปิ้งก็เลยจะไปแต่สาวๆกัน เป็นตาว่ายน้ำม่วนเนาะ น้ำใสงามเป็นตาหน่ายอู้ย ไอ้กะที่บาร์บีคิวโอ้ยจะมาได้บรจะมันได้บรรยากาศไก่ขันพี่น้อง อันนั้นก็หน่อไม้ไผ่เหลืองพี่น้องนั่น หน่อไม้ไผ่เหลือง มันเป็นหน่อ มันเป็นหน่อแล้วล่ะที่นี่มันยาวป้าปูนาเอาบ่ทัน นี่ที่เขาเจ้าประมาณประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง บ้านหลังนี้ซื้อในราคาสามร้อยสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบอ่า thousand ไอ้ดอลลาร์ ยู เอส เอ พี่น้อง ที่ประมาณห้าไร่สามห้องนอนนะคะสามห้องนอน แล้วก็สามห้องน้ำที่กว้างที่กว้างมากจ้ะพี่น้อง มีลูกอยู่สองคนผู้ชายผู้หญิงน้องสาวหล่าน่ะย่างอยู่พุ่น ลูกสาวหล่าคำแพงเพิ่น Where are you going, baby? <laughs> Huh? What are you doing? ลูกสาวหล่าเป็นตาฮักตาฮัก โอ้ย เสียงไก่ขันเป็นตาหน่ายค่ะ Okay, we're gonna go to shopping, shopping. <laughs> เราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ เดี๋ยว ไปดูว่าข้างในมันมีอะไรขายนะคะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะพี่น้องจ๋าไปอันนี้เป็นห้างนะคะ Outlet นะคะ ชื่อ Ross นะคะ เป็นห้างเสื้อผ้าราคาถูกนะคะ เราจะไปช้อปปิ้งกับหลานๆกันนะคะ Thank you. มาดูข้างในนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나, 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.
Okay, now we Are you okay, Cassie? You want me to help? I got it. I think I got it. ดูสองคนสองคนหามนะคะ สองคนหามดูดูดู เห็นไหม พากันหาม This one.
This one, yeah?
Yeah.
My brother-in-law's truck. I don't know. Okay. We're gonna have to put on top, yeah?
I think put on the top.
내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면. I'm going, going, going crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
I've got a sous vide.
It is too big.
Like,
Trey, the little one's right there.
The little one's over there, yeah.
And then it's like the only healthy.
What do you think, Bronson? Is that pretty?